สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาดูคลิปพิเศษนะ พิเศษนะ วันนี้เอาของมาให้เช่า เอาของมาปล่อยนะครับ พูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับ เอาของมาปล่อย ของมาให้เช่านะ เอาประเภทอยู่ที่หลักพัน หลักร้อย หลักพันนี่แหละครับ แต่เป็นของหายาก เป็นของดีที่บอกว่านะ คัดสรรมาให้กับเพื่อนๆที่อยู่เป็นสมาชิกนะครับ ที่อยู่ในเป็นสมาชิกที่ติดตามช่องของผมประจำนะครับ ช่องของคุยสบายสบายนะ สไตล์นายธนเดชนะครับ วันนี้นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วล่ะ คลิปแรกนะครับ คลิปแรกใครยังไม่ได้เข้าไปจองนะ ใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็ไปดูซะ เห็นชอบรุ่นไหนองค์ไหนก็จองเข้ามาจองนะครับ ผมมีไลน์ให้นะ เดี๋ยวผมจะย่อแล้วก็มีเบอร์โทรมีไลน์ให้แอดไลน์หรือว่าท่านจะติดต่อในช่องของMessenger ก็ได้นะ วิธีการก็คือว่าผมตั้งนะพระเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นว่าท่านก็แคปหน้าจอแล้วก็บอกว่าต้องการรุ่นนี้นะครับ ต้องการรุ่นที่ท่านแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้ผมนะ ผมก็จะเขาเรียกว่าอะไร กันของไว้ให้ท่านนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะ ใครมาจองทีหลังก็จะบอกว่าบางทีไม่ทันก็ต้องบอกว่าหมดนะครับหมดหมดนะครับ เพราะมีจำกัดจริงๆ มีเฉพาะบางรุ่นเนี่ยทำมีเฉพาะตัวที่ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รู้จักเพื่อนๆได้เห็นนะครับ แต่บางรุ่นอาจจะมีหลายเหรียญหน่อย หลายเหรียญหน่อย แต่บางทีก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยซ้ำกันนะเพราะว่ามันเป็นของหายากมันเป็นยิ่งปีเก่าๆมันยิ่งเป็นปีรุ่นแรกๆแล้วเนี่ยนะ โอกาสที่จะมีหลายเหรียญเนี่ยน้อยมากนะครับ น้อยมากนะโอเควันนี้นะครับไม่ต้องเสียเวลาวันนี้เอามาให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นพระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะครับ นครศรีธรรมราชนะฮะหลวงพ่อคล้ายนะครับ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันท่านปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันท่านปลุกเสกนะครับจำหน้าจำพิมพ์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเหรียญนี้ขายนะครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทพร้อมนะครับพร้อมส่งครับ 1,000 บาทเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ปีลึกมาก ปีลึกมากและพระมีประสบการณ์นะครับ ปีลึกมากพระมีประสบการณ์นะครับ สร้างปี 2506 หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเป็นเจ้าเป็นคนปลุกเสกนะครับ เป็นคนปลุกเสกนะ เป็นพระปีลึก เป็นพระปีลึกนะครับ สภาพโอ้โหยังโอเคอยู่เลยสวยๆนะครับ 1,000 บาทครับ เหรียญแรกครับสำหรับคลิปนี้เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะเพื่อนๆนะ 1,000 บาทครับ นะเพื่อนๆก็ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอที่ผมบอกว่าต้องการรุ่นนี้รุ่นนี้เพื่อนก็ add ไลน์เข้ามาเห็นไหมครับ add ไลน์เข้ามานะไลน์เข้ามา add ไลน์ผมธนเดชอัครธาดานนท์นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0829069309 นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็จะได้ของนะครับโอเคครับตอนนี้ต่อไปครับเป็นเหรียญที่2ครับเหรียญที่2เหรียญที่2นะเหรียญที่2เพื่อนๆ นะครับ เป็นของหายากเป็นของหายากมากๆเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะได้เจอง่ายๆนะของดีๆที่สวยงามๆอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าต่อไปด้วยเหรียญนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นเหรียญนี้ก็แล้วกันเป็นเหรียญที่2แล้วกันนะ เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย นะนี่คือเหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นะเป็นพ่อท่านคล้ายนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับนี่ชุบกระไหลโอ้โหสวยมากสวยมากนะ สวยมาก กระไหลเงินนะครับหรือว่าชุบอัลปาก้า ยังดีอยู่เลยนะครับแต่ว่าเป็นปีที่ลึกมากนะครับ2505หรือยังไงถ้าจำไม่ผิดนะ เพื่อนก็แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ add ไลน์แล้วก็ส่งไลน์เข้ามาบอกว่าผมอยากได้รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็ราคา 1,000 บาทเหมือนกันครับ 1,000 บาทนะ 1,000 บาท นะครับเป็นพระดีมีประสบการณ์เป็นปีลึกๆหายากๆเพื่อนๆหายากมากหายากมากนะเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับสภาพสวยถ้าจะดูอีกทีก็ add ไลน์กันเข้ามา add ไลน์เราจะถ่ายรูปให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ ผิวยังเป็นกระจกอยู่เลยนะครับผิวยังเป็นกระจกอยู่เลยนะสวยมากสวยมากนะ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทเพื่อนๆเป็นรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่ง นะรุ่นหนึ่งนะครับคำว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยเคยคุยกันแล้วว่ารุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่แบบว่าควรจะต้องเก็บควรจะต้องหาเก็บไว้ติดตัวนะครับหายากหายาก นะเพื่อนๆโอเคต่อไปครับต่อไปครับต่อไปนะครับต่อไปนะครับเป็นต่อไปครับเหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อไปครับ นะเหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อไปครับนี่ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำนะครับ หลวงปู่ดำนะครับวัดตังโอนะฮะเนี่ยสภาพที่สวยอย่างนี้เลย สภาพที่สวยแบบนี้ดำนะครับลมดำยังแบบกริบเลยครับกริบเลย นะเพื่อนๆอย่างนี้ก็ 1,000 บาทเหมือนกันครับ 1,000 บาทเหมือนกันแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอ เพื่อนๆต้องแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งไลน์เข้ามาส่งไลน์เข้ามานะครับแล้วก็คุยกันอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมบอกนะครับอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมบอกนี่คือเหรียญที่3สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับเหรียญที่3สำหรับคลิปนี้ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทครับหลวงปู่ดำครับหลวงปู่ดำครับสุดยอดเกจิอาจารย์นะครับของทางใต้นะครับเห็นไหมครับหลวงปู่ดำติดสโลนะครับ หลวงปู่ดำติสโลวัดนางโอนะครับ โคกโพปัตตานีเหรียญมีประสบการณ์เหรียญปีลึก 2522 ครับ นะครับเหรียญมีประสบการณ์เหรียญปีลึกนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับเจอแล้วก็ให้ นะแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอแล้วก็นะส่งไลน์เข้ามาส่งไลน์เข้ามาเห็นไหมครับไลน์ผมอยู่ในนี้นะครับแอดไลน์นะครับธนเดชอัครธาดานนท์นะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์หรือท่านจะติดต่อในช่อง Messenger ก็ได้อยากจะดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่2นะครับคลิปแรกทำไปแล้วนะครับคลิปที่2ครับตอนนี้คลิปที่2ครับ นะเหรียญนี้ 1,000 บาทครับสภาพสวยๆอย่างนี้ 1,000 บาทครับโอเคครับต่อไปครับ เหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปครับ เพื่อนๆครับ สุดยอดของเหรียญเลยนะครับของหายาก นะคำว่ารุ่นหนึ่งให้เก็บรุ่นหนึ่งให้เก็บนะครับรุ่นหนึ่งเพื่อนต้องเก็บนะ ผมเคยพูดได้คุยกันได้หลายคลิปนะครับที่เราทำคลิปกัน นะครับที่เราทำคลิปกันวันนี้พอดีมันเป็นครบเกิน500ผู้ติดตามแล้วในระยะเวลาไม่นาน ก็เอามาสนองพระคุณกับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกหน่อยที่ผู้ติดตามตลอดใครติดตามตลอดได้เห็นแล้วก็รีบเลยนะครับ รีบเลยครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับวันนี้ก็เอารุ่นแรกเหมือนกันหลวงปู่ศรีมั่นนะครับหลวงปู่ศรีมั่นนะสุดยอดนะครับสุดยอดเกจิอาจารย์ นะครับทางใต้นะครับท่านเป็นพระที่เก่งท่านเป็นพระที่มี ปฏิปทาอย่างสูงเลยนะครับหลวงปู่ศรีมั่นนะครับหลวงปู่ศรีมั่นนี้รุ่นแรกครับรุ่นแรกเหมือนกันนะรุ่นแรกเหมือนกัน รุ่นแรกเหมือนกันครับนะสภาพยังสวยเลยกริบเลยเห็นไหมฮะ สภาพอย่างนี้นะครับที่สวย 1,000 บาทเหมือนกันครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทครับ สภาพสวยๆเดิมๆครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับเป็นธรรมชาติดูกายภาพพระโอ้โหทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติหมดเลย นะ สวยๆเพื่อนๆเห็นไหม ทุกอย่างเป็นธรรมชาติทุกอย่างเป็น นะครับ มันสุดยอดอะเอาแบบว่าดูง่ายนะครับดูง่ายนะเนี่ยเห็นไหม นะเพื่อนๆเจอนะครับรีบเลยนะครับใครเป็นสายของหลวงปู่ศรีมั่นนะครับปู่ศรีมั่นครับทางสงขลานะ ทางสงขลานะครับโอเคครับเหรียญนี้ก็ 1,000 บาทเหมือนกันครับเหรียญนี้ก็ 1,000 บาทครับ เหรียญนี้ 1,000 บาทครับ โอเคต่อครับต่อครับต่อจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆนะจะได้ไม่เสียเวลาวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษขึ้นมานะครับทำคลิปพิเศษเอาเหรียญมาสมนาคุณเพื่อนๆ นะ เป็นของหายากเป็นของหายาก เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ โอ้โห นี่ก็สุดเก่าเหมือนกัน สุดเก่าเหมือนกันนะครับ นี่ศิษย์ลูกนะ เป็นสายกรรมฐานนะครับ สายกรรมฐานนะครับ หลวงปู่อ่านตานะครับ หลวงปู่อ่านตานะครับ สายกรรมฐานนะฮะ ปี 2505 ปี 2505 นะ พระสายอีสานนะครับ สายอีสานทางอุดรธานีนะ ทางอุดรธานีนะครับ ประวัติปฏิปทาท่านไม่ธรรมดานะครับ ท่านไม่ธรรมดา เหรียญนี้พิเศษหน่อย เหรียญนี้พิเศษหน่อย คิดเหรียญละ 1,500 บาทครับ 1,500 บาทกับสภาพที่สวย ปี 2505 ปีเก่ามาก ปีเก่ามากนะครับ เป็นพระสายกรรมฐาน เป็นพระดีนะครับ มีคนเป็นลูกศิษย์ลูกหาปลุกเสกกันอย่างเข้มขลังเลยนะ ใครอ่านประวัติท่านแล้วก็เป็นที่น่าเลื่อมใสน่าศรัทธายิ่งนะครับ นี่สภาพสวยๆเลยครับ คิด 1,500 บาทครับ เหรียญนี้ครับ 1,500 บาทรวมส่งครับ 1,500 บาทสวยๆครับ เนี่ยนะ ใช้สำหรับเมตตามหานี่สุดยอดเลยครับ เหรียญเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยสุดยอดค้าขายนะครับ สภาพที่สวยครับ คมชัดทุกอย่างเลยนะครับ คิด 1,500 บาทครับ 1,500 บาทนะ เหรียญนี้ 1,500 บาทครับ โอเค ต่อไปครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวดูเหรียญต่อไป เพื่อนเจอแล้วเพื่อนแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวคนอื่นเขารีบเจอแล้วก็รีบ พอลงคลิปปุ๊บท่านดูปั๊บท่านรีบจองเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนจะเสียโอกาสนะครับ โอเค ต่อไปครับ ต่อไปครับ มาศิษย์เอกเหมือนลูกศิษย์นะครับ สายนะ เขาเรียกว่าอะไร หลวงพ่อแอบสายอะไรครับ สายหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะ วิชาอะไร วิชาธรรมกายนะครับ ปีนี้ปีลึกหลวงพ่อแอบครับ 2520 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะ เพื่อนๆ รีบเจอรีบแคปหน้าจอไว้เลย ว่าอยากได้เหรียญนี้รุ่นนี้นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งไลน์มาหาผมนะครับ ส่งไลน์เข้ามา แอดไลน์ผมไว้ แอดไลน์ผมไว้ ธนเดช อัครธาดานนท์นะครับ แอดไลน์นะ มันต้องมี at sign แล้วก็ธนเดช อัครธาดานนท์ตามตัวอักษรที่ผมให้ไว้นะครับ ตามตัวที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็โทรมา หรือว่าโทรมา 0829069309 นะครับ 0829069309 นะ หรือเพื่อนจะติดต่อทางช่อง Messenger ก็ได้ Messenger ก็ได้ จะดูข้อมูลเพิ่มเติมอะไร ได้หมดนะครับ โอเค เหรียญนี้ก็คือ 1,000 บาทครับ หลวงพ่อแอบครับนะ หลวงพ่อแอบครับ สายวัดปากน้ำนะครับ วัดปากน้ำคือวิชาธรรมกายนะครับ วัดปากน้ำนะ ท่านดูนะครับ ท่านดูนะครับ ท่านดูนะ ความสวยงาม ท่านดูความสมบูรณ์ ท่านดูเห็นไหมครับ ไม่มีแม้แต่รอยบิ่น บิ่นปีดเบี้ยวเบี้ยวนี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ความคมชัดความนะครับ ทุกอย่างเป๊ะหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเป๊ะนี่สวยมากสวยมากใส่ขึ้นคอได้สบายใจนะครับ โอเค ต่อไปครับเหรียญต่อไปเหรียญนี้นะครับ 1,000 บาท เดี๋ยวไปดูเหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อไปครับ เอาสายวัดปากน้ำอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญหนึ่งครับนะนี่ก็ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทเหมือนกันนะรีบใครก่อนใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ บางอย่างมันมีอย่างเดียวมีเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ มีเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อสดครับ หลวงพ่อสดนะครับ ออกปี 14นะฮะหลังหลวงพ่อเฟื่องนะครับ หลวงพ่อสดก็คือ ปรมาจารย์ของวิชาธรรมกายนะครับ ท่านหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะครับ วัดปากน้ำเป็นพระที่มีนะ เก่งมากเก่งมากนะครับ ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ท่านได้สร้างพระอันเลื่องชื่อคือวัดปากพระของขวัญวัดปากน้ำนะครับ องค์หนึ่งเป็นล้านเป็นแสนนะครับ นี่ก็คือสุดยอดของท่านนะครับ หลังหลวงพ่อเฟื่องครับ หลังหลวงพ่อเฟื่องนะ องค์นี้ก็ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะ 1,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับนี่นะเป็นเกจิมีชื่อนะครับ มีชื่อนะครับ นี่คือหลวงพ่อสดนี่คือหลวงพ่อเฟื่องนะหลวงพ่อเฟื่องนะครับจำแบบจำพิมพ์ก๊อปหน้าไว้ก๊อปเหรียญไว้เลยครับ พอปุ๊บให้ก๊อปหน้าจอไว้แล้วก็ส่งไลน์เข้ามา ส่งไลน์เข้ามาเพื่อนๆส่งไลน์เข้ามา แล้วก็อยากจะดูเพิ่มเติม อยากจะยังไงก็มาคุยกันนะครับเหรียญนี้ 1,000 บาทครับ 1,000 บาท โอเค เพื่อนๆต่อไปครับ ต่อไปครับ มาเจอกับอีกเกจิอีกท่านหนึ่งครับ อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งนี่เหรียญนี้มีประสบการณ์เหรียญนี้มีประสบการณ์นะครับ คนลูกศิษย์ลูกหาไปใช้แล้วก็นะเกิดประสบการณ์นี่ครับคือเหรียญหลวงพ่อเลยครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะ นี่ก็สุดยอด นี่ก็สุดยอดนะครับ สุดยอดเกจิอาจารย์นะครับ มีชื่อมีเสียงโด่งดังในเรื่องความอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าเมืองไทยเหมือนกัน เหรียญนี้ก็ 1,000 บาท เพื่อนๆ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทกับประสบการณ์อันมากมายมหาศาลนะครับ สวยๆนะครับ สภาพเหรียญที่สวยอย่างนี้เพื่อนแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามา เพื่อนแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามานะครับ เห็นไหมครับไลน์นะครับไลน์เพื่อนดูนะครับไลน์นะครับ at ไลน์นะครับ at เขาเรียกว่า at sign ก่อนนะครับธนเดชอัครธานนท์ธนเดชก็ TANADECH นะฮะอัครธาดานนท์ตามตัวอักษรเลยครับ ตามตัวอักษรเลยนะครับนะเพื่อนๆจำไว้นะครับจำไว้นะครับนะเห็นไหมฮะอัครธาดานนท์นะครับ แล้วก็เบอร์โทร 0829069309 นะครับ รีบเลยครับรีบนะครับ ทุกอย่างบางอย่างมันมีอยู่แค่เหรียญเดียวองค์เดียวเหรียญเดียวองค์เดียวเท่านั้นนะครับ ใครช้าก็อดนะครับ ช้าแล้วอดนะครับนะโอเคเพื่อนต่อไปครับ ดูเหรียญต่อไปครับ ดูเหรียญต่อไปครับ แคปหน้าจอไว้นะครับอยากชอบเหรียญไหนชอบรุ่นไหนแคปหน้าจอนะครับ โอเคครับ เหรียญต่อไปครับ รุ่นต่อไปครับ รุ่นต่อไปครับ ไปที่ภาคอีสานครับ ไปที่ภาคอีสานนะ รุ่นต่อไปหรือภาคอีสาน เหรียญนี้ก็ 1,000 บาทครับ ของหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่ฮุงนะครับ หลวงปู่ฮุงครับ โอ้โห นี่ก็สุดยอดเกจิอีสานสาย ฮะ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เหรียญท่านนะครับ หายากมาก สร้างน้อยมาก หายากมากนะครับ หายากมาก อันนี้ก็ 1,000 บาทเหมือนกันครับ ใครอยู่สายอีสานมหาสารคามที่เข้ามาดูนะครับ เหรียญสวยมากนะครับ หายากมากนะฮะ หายากมากเพราะสร้างน้อย ท่านเป็นเกจิที่เก่งนะครับนะ ลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์ของเขาเรียกว่าอะไร สมเด็จลุนนะครับ สมเด็จลุนคือทาง ประเทศเพื่อนบ้านเราคือประเทศลาวนะครับ สมเด็จลุนนะครับ โอเคเพื่อนๆนะครับ อย่างนี้นะครับ 1,000 บาท 1,000 บาท นะเพื่อนๆ 1,000 บาทสำหรับราคาและประสบการณ์นะครับสำหรับราคาและประสบการณ์และความหายากนะครับ 1,000 บาทหายากจริงๆ หายากจริงๆนะเห็นไหมครับอำเภอจังหวัดมหาสารคามนะครับ จังหวัดมหาสารคามเหรียญนี้หายากนะครับ รุ่นนี้หายากมาก หายากมากเพราะอะไรเพราะสร้างน้อย สร้างน้อย นะใครรีบเจออะไรรีบแคปเลยรีบแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอกัน แคปหน้าจอแล้วก็นะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ ส่งไลน์เข้ามา ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ส่งไลน์เข้ามาแล้วก็ตกลงราคากันถ้าเรียบร้อยปุ๊บเราก็ โอนเงินแล้วผมก็ไปส่งของให้ท่านนะครับ 1,000 บาทรวมค่าส่งด้วย 1,000 บาทรวมค่าส่งด้วย โอเคครับ ต่อไปครับ เหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อไปครับ คือมันจะได้ไม่ยาวมากไป มันจะได้ไม่ยาวที่ผมพูดเร็วๆเพราะไม่อยากให้มันยาว เพื่อนๆก็เจอรุ่นไหนแบบไหนก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ส่งไลน์เข้ามาคุยกัน ส่งไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ เหรียญนี้ 1,000 บาทครับ 1,000 บาท โอเคครับ ต่อไปครับ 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 นะ จะได้ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย เพราะว่าขายของไม่ต้องคิดมากนะครับ ดูดีๆ ดูให้ชัด ดูให้คม เหรียญนี้ก็สุดยอดเหมือนกันครับ เหรียญนี้ก็สุดยอดครับ หลวงพ่ออินครับ หลวงพ่ออินไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะ ร่างของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยเป็นพระที่วาจาสิทธิ์นะครับ ถ้าทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญ นะ อย่างนี้เขาเรียกว่าขวัญใจสิบล้อครับ ขวัญใจสิบล้อ สุดยอดความแคล้วคลาดปลอดภัยนะ เป็นพระทางใต้นะครับ เป็นพระทางใต้ ทางจังหวัดสงขลานะครับ พี่น้องชาวสงขลาพี่น้องทางใต้เรานะ ถ้าเห็นเหรียญนี้รีบเลยนะครับ รีบเลยนะครับ เดี๋ยวดูให้ชัดๆครับ ดูให้อีกรอบหนึ่งดูให้ชัดๆนะครับ สวยครับ นะลมดำกริบเลยนะสภาพนี้เกือบ100%เลยนะครับ เพราะว่าพระไม่ได้ผ่านการใช้นะฮะยันก็เป็นยันเกาะเพชรนะครับ วัดท่านางหอมนะวัดท่านางหอมนะครับ สวยสภาพอย่างนี้ครับ คิดแค่1,000 บาท เพื่อน1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะ 1,000 บาท รีบเลย รีบเลยนะครับ รีบเลยเพื่อนๆรีบเลย เจอแล้วรีบเลยนะต่อไปครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ ไปทางใต้อีกครับ ไปทางใต้อีกครับ เราจะไปเรื่อยๆ เราจะไปเรื่อยๆนะครับ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา เหรียญนี้ 1,000 บาทครับ สภาพสวยมาก สวยมาก สวยจริง ๆ ครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับท่านครับ ต่อไปครับเพื่อนๆครับ ต่อไปครับ นี่ก็สุดยอดเหมือนกันครับ นี่ก็รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกวัดประตูชัยครับ วัดประตูชัยจังหวัดสงขลานะ เป็นพระที่ดี เป็นพระรุ่นแรก เป็นพระที่เก่งมากนะครับ เป็นพระที่เก่งมาก เป็นพระที่ใช้และมีประสบการณ์นะครับ วัดประตูชัยนะครับ 2514 นะ ปีลึกมาก ปีลึกมาก ของปีลึกๆ ของดีๆ อย่างนี้เพื่อนๆต้องเก็บนะครับ ต้องเก็บ ไม่เก็บไม่ได้ ไม่เก็บไม่ได้นะครับ โอเค เพื่อนๆดูนะ ดูนะ ดูให้ชัดๆ ดูให้ชัดๆ แคปหน้าจอนะ ให้แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา เหรียญนี้ 1,000 บาทครับ เหรียญนี้ 1,000 บาทนะครับ นะ หลวงพ่อท่านพระอุปัชฌาย์แก้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของนะครับ วัดประตูชัยจังหวัดสงขลานะครับ วัดประตูชัยจังหวัดสงขลา แคปหน้าจอไว้เลยครับ แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามานะเพื่อนๆนะ แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามานะครับ ส่วนไลน์อยู่นี่ครับไลน์อยู่ตรงนี้ครับไลน์อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ at sign แล้วก็นะครับ ใส่ชื่อนะครับธนเดชธนอัครธาดานนท์นะ แล้วก็เบอร์โทร 0829069309 0869039309 นะครับ หรือจะติดต่อทาง Messenger ก็ได้ หรือจะติดต่อทาง Messenger ก็ได้นะครับ อยากจะดูภาพเพิ่มเติม อยากจะคุยรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามา หรือ Messenger เข้ามา หรือโทรเข้ามานะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ จะได้ไม่เสียเวลา คลิปมันจะได้ไม่ยาวไป วันนี้อาจจะนะหลายเหรียญนิดนึงนะอันนี้1,000 บาทนะเพื่อนๆ1,000 บาทถูกมากถูกจริง ๆ ครับของที่มีปีลึกๆ รุ่นแรก ๆ ปีลึกๆนะครับ หายากนะ โอเคครับนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ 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 นี่ครับสุดยอดทางภาคตะวันออกของเราครับหลวงปู่ม่นวัดเนินตักหมากครับ เหรียญนี้ก็สวย เหรียญนี้สวยมาก เหรียญนี้สวยมากใหม่กริบเลยครับเขาเรียกว่าเหรียญเจ้าสัวครับ ต่อโค้ดสอ ต่อโค้ดสอนะครับ เห็นไหมฮะนี่เขาเรียกเหรียญเจ้าสัวนะหลวงปู่ม่นวัดเนินตักหมากนะสวยมาก1,000 บาทเหมือนกันครับ สวยๆ1,000 บาทนะและชื่อแบบชื่อรุ่นนี่โอ้โหเพื่อนๆนะเหรียญเจ้าสัวรุ่นเจ้าสัวนะครับ มีโค้ดเขาเรียกว่าโค้ดก็คือการควบคุมการผลิตที่คุยกันนะครับ ข้อมูลทุกอย่างมันมีความชัดเจนนะแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามานะครับ เหรียญนี้ราคา 1,000 บาทเหมือนกันครับ 1,000 บาทครับนะครับ นี่ไหมฮะไม่เกินผมบอกแล้วไง นะที่สวยของผมเนี่ย นะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยผมจะขายราคาอะไรเป็นหลักหมื่นหลักแสนไม่มีมีไม่เกินหลักร้อยหลักพันหลักพันต้นหลักพันไม่เกิน3,000ไม่เกิน 2,000 ทุกอย่างไม่เกิน 1,000 2,000 2,000 อันนี้ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทพร้อมส่ง นะ 1,000 บาทพร้อมส่งเพื่อนๆนะครับ ของดีหายากของดีหายากนะครับ โอเค เพื่อนต่อไปครับต่อไปครับ ต่อไปมันจะได้ไม่ยาวไปนะเอาต่อไปครับเพื่อนต่อไป ต่อไปครับเพื่อนๆต่อไปครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเหรียญหลวงพ่อเงินครับเหรียญหลวงพ่อเงินครับ นะเหรียญหลวงพ่อเงินนะปี 2500 เท่าไหร่ 2512 ถ้าไม่จำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงขอดูอีกนิดนึงสภาพที่สวยอย่างนี้นะครับ 2512 นะครับ ออกวัดบุญญาวาสวิหารนะเพื่อนๆนะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สภาพนี่ไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างออกมาจะใหม่กริบเลยเพื่อนเห็นไหม 1,000 บาทเพราะอะไรเพราะเอาหลวงพ่อเงินเป็นตัวตั้ง เอาหลวงพ่อเงินเป็นตัวตั้งนี่ระดับเกจิอาจารย์ระดับประเทศ ออกวัดบุญญาวาสบุญญาวาสนะครับ น่าจะอยู่แถวปราจีนบุรีนะครับ อันนี้ก็ 1,000 บาท 1,000 บาทเพื่อนๆแคปหน้าจอแคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา แคปหน้าจอแล้วส่งไลน์เข้ามา หรือจะส่งเป็น Messenger เข้ามาก็ได้ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนต่อไปครับต่อไปครับ โอ้โหนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนี่สุดยอดแต่ไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกน่าจะเป็นเหรียญรุ่นสอง นะ เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ น่าจะเป็นรุ่นสองนะ อันนี้ก็สุดยอดหายากเหมือนกัน สุดยอดหายากเหมือนกันของชาวจังหวัดตรัง หรือจังหวัดทางไหนนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนเพื่อนดูนะครับ นี่เห็นไหม เหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นสองนะพระครูโอภาสวุฒิคุณ พระครูโอภาสวุฒิคุณนะครับ พระครูโอภาสวุฒิคุณนะครับ เหรียญนี้คิด 1,000 บาทเหมือนกันครับ 1,000 บาทนี่ก็หายากหายากนะ สุดยอดเกจิอาจารย์ทางใต้เรานะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่จังหวัดตรังหรือเปล่าครับ เดี๋ยวกันดูรายละเอียดอีกนิดนึงนะพระครูโอภาสวุฒิคุณนะครับ หายากหายากไม่ค่อยมีเจอ ไม่ค่อยเจอนะนี่ก็ 1,000 บาทเหมือนกันครับ 1,000 บาทเหมือนกันเพื่อนๆ 1,000 บาทแคปหน้าจอไว้นะครับ นะแคปหน้าจอไว้นะครับ เห็นไหมครับ ยังสภาพอย่างนี้ยังที่สวยอยู่เลย 1,000 บาทนี้ถูกมากเลยนะครับสำหรับเกจิอาจารย์ดัง ๆ เกจิอาจารย์ที่มี เขาเรียกว่ามีวิทยาคมอย่างสูงและปลุกเสกพระวัตถุมงคลต่างๆ ได้เข้มขลังมากนะคนเอาไปใช้ก็เกิดประสบการณ์ คนเอาไปใช้ก็เกิดประสบการณ์อย่าง ล้นเหลือเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนครับนะครับเอาต่อไปครับต่อไปสำหรับคลิปนี้เหรียญสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นทางจังหวัดนครพนมครับทำมาพิธีนี้ก็พิธีใหญ่ปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ โอเคครับเหรียญนี้ 1,000 บาทแคปหน้าจอและเก็บไว้ได้เลยครับ แล้วก็ส่งไลน์กันเข้ามาครับเหรียญนี้เหรียญสุดท้ายสำหรับคลิปนี้คลิปพิเศษนี้นะครับคลิปพิเศษนี้เหรียญนี้คือเหรียญพระธาตุพนมนะครับ เป็น สร้างในโอกาสที่ทำ ฮะเขาก่อสร้าง พระนาคราชเห็นไหมเจ็ดเศียรนะครับ นี่สุดยอดพิธีการและสุดยอดในการ พิธีใหญ่มากเกจิอาจารย์ปลุกเสกมากมายเลยนะครับ ในพิธีในการสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพญานาคที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมอะครับ เป็นแลนด์มาร์คนครพนมนะครับนะเพื่อนๆนะครับ เจออย่างนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเหรียญนี้นะครับ คิด1,500 บาทครับ สวยมาก สวยมาก สวยจริง ๆ สวยจริง ๆ เห็นไหมครับ มีโค้ดมีอะไรอย่างดีเลยนะครับ นี่คิด1,500 บาทครับ คิด 1,500 บาทเห็นไหมครับเนี่ยชื่อมหาสิทธิโชคนะครับ เห็นไหมก็ชื่อรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่าชื่อมหาสิทธิโชค 2559 โอ้โหเหรียญนี้10 ปีแล้วนะ สวยมากสวยมากคนนครพนมคนที่ศรัทธาพญานาคนะครับศรัทธาพญานาคนะครับศรัทธาพญานาคนะอันนี้คือรูปแลนด์มาร์คนะครับ เป็นพระธาตุพนมแล้วก็พญานาคลานพญานาคที่นครพนมนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้คิด 1,500 บาทครับ 1,500 บาทครับ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอและส่งไลน์เข้ามา แคปหน้าจอสำหรับส่งไลน์เข้ามา ส่งไลน์เข้ามาเพื่อนๆส่งไลน์เข้ามานะครับ เห็นไหมครับนะครับตามแอดไลน์ธนเดชอัครธาดานนท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 029069309 เหรียญนี้คิด 1,500 บาท สวยๆสวยๆนะครับ ให้เพื่อนแคปหน้าจอและส่งไลน์เข้ามาให้เพื่อนแคปหน้าจอและส่งไลน์เข้ามานะ ทุกอย่างเป็นของดีทุกอย่างเป็นของรุ่นแรกนะครับ ทุกอย่างเป็นของที่มีประสบการณ์ นะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปแล้วจะไม่เกิดพุทธคุณเพราะอะไรเพราะมันเป็นรุ่นแรกทันเกจิอาจารย์ นะ ปลุกเสก แน่นอนเป็นเหรียญเก่ามีอายุนะครับ หายากนะ โอเค คลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อๆไปนะ สวัสดีครับ